<laughs> ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ มาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ก็เป็น เป็นหยังละเปิดเบิง ฮะน้องป้ายเปิดแล้วเป็นหยัง เป็นก้อนเห็ดค่ะก้อนเห็ด ก้อนเห็ดโค่นหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้ไล่มาบอกอยู่ค่ะ แต่ว่าหังซื้อเพิ่นเป็นเป็นภาษาอังกฤษ เพิ่นสั่งทางร้านมาให้ ก็เลยบ่ฮู้ชื่อเพิ่น เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ เพิ่นไล่มาบอกอยู่ โอ้ย มันนางเหา <laughs> เป็นเป็นก้อนเห็ดค่ะ เชื่อเห็ด เห็ดโคนน้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของฝาก นี่ก็ต้องถิ่มไว้จักประมาณโดนเติบอยู่นี่ ให้เชื่อเห็ดออกก่อนจังสิได้แกะ ก็หลายก้อนอยู่ค่ะนี่ คุณนั่งเปิดของฝากก็นั่งสิรับแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งเจอเลยอยู่ <laughs> คนรอกำลังนอนตื่น รอบ่เร็ว เอาแว่นตามาให้แม่จะเข้ากันไป อยู่ในกระเป๋า ลืมแว่นตาละ กระเป๋าอยู่ทั้งเฮียนเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ นู่นค่ะแม่ฟ้าใสวันนี้ มื้อนี้เป็นจังบุญค่ะเดี๋ยวเอาน้ำใส่ถังถังสีฟ้าไว้เมิดมือน้ำบ่ไหลสร้างบ่ได้กินน้ำ อิหยังไงล่ะ เอาออกมาทางนอกแล้วลูกเอาปก็นี่ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยมาจากบ้านน้องมิ่งนะคะ พออ้วนเอามาให้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เพื่อนก็บอกซื้ออยู่แต่ว่าพออูดเพื่อนจำบ่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของฝากนะคะ ให้แม่กับลูกได้กินได้กัน มาทางบ้านน้องมิ่งนะคะ ฝากมาให้ น้องอุ้มบุญกับแม่ฟ้าใส แม่กับลูกเพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้น้ำบ่ไหลค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ชาวช้างนะคะน้ำบ่ไหลแต่คนใดมีน้ำตุนไว้แน่กับใครแน่คนใดบ่มีหม่องตุนล่ะ บ่หาน้ำกินบ่ได้เลยค่ะโชคดีอยู่แม่ค่ายเปิดใส่ถังไว้ เมิดมือเลยค่ะน้ำบ่ไหล ไปได้ละตี เอามา เว้นตาแม่ แสบแสบกินกล้วยกับแม่ กล้วยผ่านมาทางบ้านน้องมิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้อาหารน้องๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับก้อนเห็ดนะคะ สมบัวบานควรไปเอาน้ำวัด <laughs> โอ้โหแต่ว่าบ้านอุ้มบุญพอดีเปิดใส่ถังนี้ไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของถังนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อนี่ เพิ่นได้ให้ซื้อถังไว้แม่ไข่ก็ซื้อไว้แล้วก็เปิด เปิดใส่ไว้ แต่ยามฝนก็ได้ตรงใส่ไว้ บ่แม่นจะคนใดดอกจำบ่ได้โดนเร็วซื้อไว้แต่โดนแล้วค่ะนี่ก็เลยได้ได้พ่อได้เก็บน้ำค่ะยามบ่มีน้ำก็ได้ใส่ เป็นจังบุญค่ะ แม่ฟ้าใสก็อุ้มบุญก็เลยบ่ได้ไปไปหาไก่เนาะค่ะ ได้กินไก่ๆบ่ไหลเมิดมือตั้งแต่เช้าๆพุ่นค่ะ
โอ้ยล่มมา
ค่ะลองไว้นะคะ เพราะว่าเคยเคยน้ำเพิ่นลังเทียเพิ่นกระสมบ่หูเลี้ยวง่ายก็พ่อได้ให้น้องกิน เปิดถิ่มใส่ไว้ค่ะ ใช่ค่ะลงน้ำไว้นะคะแม่ไข่ก็ลงน้ำไว้เพิ่นให้มาซื้อถังนั่นล่ะค่ะแม่แม่ที่เพิ่นก็จำคนบ่ได้เนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยแม่ไข่ก็เลยซื้อถังไว้ เพิ่นว่าให้ซื้อถัง แม่ไข่ก็อยากได้ถังเนาะค่ะ ก็เลย เพิ่นก็ให้มาซื้อก็เลยซื้อไว้ ให้น้องกับแม่ฟ้าใสก็พ่อได้กินค่ะ เป็นจังบุญอยู่ค่ะ ได้ถังน้ำ บ่ได้อึดหาหมองกินยาก หมดมืออีหลีค่ะมื้อนี้รอแล้วรออีกปานนี้ก็ยังบ่ทันมาอยู่น้ำ ใช่ค่ะลำบากมากเลยนะคะ ถ้าถ้าเราไม่มีช้างยังพอลุ้นนะคะ คนกับพ่อใส่ได้อยู่แต่ว่าช้างนี่ต้องใส่น้ำหลายค่ะ ทั้งกินทั้งอาบ ห่อนแน่ค่ะ ต้องอาบให้ประจำอันนี้ก็ตักให้กิน เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำไหลแม่ก็สิเปิดถิ่มไว้ค่ะ เปิดใส่ไว้ให้เต็ม พอได้ให้น้องกับแม่ฟ้าใสได้กิน ก็จะบ่ได้ลำบากปานใดแต่ย่ามขาดก็ได้ตักใส่ ถ้าว่าสิรอน้ำฝนกะ บ่มีห้างลิ้นค่ะมื้อนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดห้างลิ้นใส่ แต่มีห้างลิ้นใส่กะ คงสิได้ เปิดใส่ไว้ตรงร่องน้ำฝนไว้ใส่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดห้างลิ้นค่ะ ช่วงนั้นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดข้างล่างแล้วทีนี้จักว่า แผ่นสังกะสีตัวนั้นไปปองใดบุพออูดเอาไปใส่บุนี่เลยบ่ได้เฮ็ดห้องไว้ อย่าเข้าถังอย่าเข้าถัง หมดแล้วค่ะกล้วย แซ่บหลาย กินข้าวเดียวถ้ามีแม่กินน้ำนี่กินได้ไวอยู่แต่กินคนเดียวนี่เหยียบที่เมิดกินอิ่มแน่ก็เหยียบแล้วเพิ่น ยังไม่รู้เลยนะคะว่าวันนี้เมนูอะไร ท่านได้หูต้องถาม ต้องถามพ่ออู๊ดนะคะเพิ่นอยากกินนี่หยังมื้อนี้
เออเฮ้ย ญี่ปุ่น
ที่บริเวณบ้านแม่ค่ายก็มีนะคะเขาเจาะบาดาลไว้ค่ะทางโครงการเพิ่นมาเจาะบาดาลไว้แต่ว่าตอนแม่ค่ายได้ที่ใหม่ๆเนาะโครงการเพิ่นก็เอา เอา เอาสายสายหยังก็ ลงไปดึงแล้วค่ะแต่ว่าน้ำบ่มีค่ะน้ำบ่ไหล บาดาลนะคะบาดาลอยู่ข้าง ข้างบ้านแม่ฟ้าใสตรงต้นไม้ที่ตัดออกนะคะ น้ำบ่มี น้ำบ่ออก ก็เลย เพิ่นก็เลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดขึ้นค่ะ จักว่าเสียหม่องใดโดนเติบแล้วค่ะยังบ่ทันได้อยู่ รอถาน้ำ เห็นใจมากเลยนะคะบางเชือกก็ไม่ได้กินทั้งวันเลยค่ะมื้อนี้ ดีแน่แต่แม่ขายมีถังเก็บน้ำ ถ้าหลงเปิดไว้เนี่ยเปิดถ้าหลงบ่ได้เปิดใส่นี่ <laughs> เพราะว่าเห็นแล้วงวดก่อนแม่ขายก็เลยเปิดถิ่มไว้ ก็เลยเหลือ น้ำก็เลยพอได้กิน บ้านแม่ไผ่เจาะบาดาล บางที่ก็มีตาน้ำเนาะค่ะบางที่ก็บ่มีตาน้ำ นี่เพิ่นก็เจาะไว้เลิกอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นมาดูดแล้ว เอาลงไปแล้วน้ำบ่ขึ้นค่ะดูดได้แป๊บเดียวขึ้นมาแตาดินทราย ใส่บ่ได้น้ำบ่ไหล ทางโครงการเพิ่นเจาะไว้นะคะ สิเป็นสาวซัมเมแล้ว <laughs> ต้องมี ต้องมีอีกค่ะ แบบนี้เผื่อไว้น้ำ ไว้ไม่ไหล
มามามา
ก็คงก็คงกำลังซ่อมอยู่ค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้แล้วค่ะ บ่เกินถ้าสองมือละตายเลยล่ะจะสิไปหาน้ำมองใด สิบ่ได้ไปเข็นไปเข็นเอาอยู่วัดติไปขออยู่ทางโอ้ยขอบ้านแม่ไผ่เด้อ เอารถใหญ่ไปใส่เอาสะเมนสองมือนี่ สิได้เอารถใส่เอาผุนเหลว
ทั้งน้ำห้องน้ำน้ำไฟ
อืม ไปขอ ไปขอน้ำแม่ไผ่ผุนแล้วน้ำแม่ไผ่บ่อึดเนาะเพิ่นเจาะบาดาล <laughs> เราต้องช่วยกันนะคะ <laughs> ช่วยกันซุหม่องค่ะคนใดบ่มีเพิ่นก็แบ่งปัน ไปแล้วไปทางไหนนั่น เออมาเด้อมาเด้อพ่ออูดไปก่อนได้ ขั้นแล้ว คาดว่าสิบ่มีน้ำอาบดอกค่ะมื้อนี้ น้ำในอ่างก็แป้นหมดล่ะว่าสิซักผ้าก็ซักบ่ได้
ว่าแบบน้ำมุ่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา แม่กับลูกค่ะมื้อนี้ ของฝากของฝากมาจากบ้านน้องมิ่งกินหมดแล้วกล้วย แซ่บหลาย ซักแห้งสงสัยสิได้ซักแห้งแล้วพี่น้อง ให้พ่ออูดพาไปอาบน้ำมูลบ่ สามมรกตก็ลงบ่ได้งามมาพูด น้ำในห้องน้ำหมดแล้วค่ะ ให้แต่ลูกสาวได้กิน คนย่างไปหาเอา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุจิตาสวัสดีนะคะทุกๆท่านนะคะ อาจจะ เห็นชื่อบ้างไม่เห็นชื่อบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะตัวหนังสือซื้อกันน้อย แม่ก็บ่ได้ เอาอีกเครื่องมาเบิ่งเนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ คุณแม่ฟ้าใสไปแล้ว ยังว่าท่านอิ่มอยู่ เอากินเอา
เห็นว่า
<laughs> ไปอาบบ้านแม่ไพ พ่ออูดหายเจ็บตาหรือยังใส่พ่อใหญ่อูด
อันนี้แหละครับผมว่ามันตื่นให้
หมู่บ้านตึงแห้ง
แดงคือ
มือนี้มือนี้ไข้แน่แล้ว ก็ จะเป็นปกติแล้วค่ะ ก็จะเป็นยังสิแหละค่ะแม่งขี่สร้างเพิ่นว่า
อืม น้อย
เคยไข่แมงวีแมงแมงวีตัวน้อยๆล่ะค่ะ
ๆนี่ ขั้นมันนี่ขั้นขั้นกันย่องย่องกับบวก
วันนี้น้ำไม่ไหลทั้งวันเลยนะคะวันนี้ โชคดีแน่แต่มีถังค่ะมีถังแม่ขายมีถังก็เปิดไว้ นี่แหละค่ะมีถังติดบ้านไว้เพิ่นว่าเทแรกกับบ่ใครเห็นคาดอกค่ะพี่จะมีคาตอนตอนช่วงน้ำ <laughs> น้ำบ่มีค่ะได้เปิดถิ่มไว้ แต่ถ้าได้เฮ็ดทางลิ้นตรงกับหน้าฝนนี่ก็อาจจะได้ดีอยู่ค่ะ ถังนี่แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความหนา ถ้าจ้างของบ้านน้องดาวก็ความหนาบ่ใครซ้ำของเฮาบ่เพิ่นว่าราคาซ้ำกันบ่ตะกี้
นี่เพิ่มพันสี่พัน
สามพันหรือสี่พันนี่แหละตัวนี้ สามพันห้าหรือสี่พันนี่แหละประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าบ้านน้องดาวกับเพิ่นว่า
อันน้อยอันใหญ่อัน
บ่ความหนา เออความหนาความอันนี้นะคะ นี่ก็ประมาณสามสี่พันนี่แหละถังนี้ แต่บ้านน้องดาวก็เพิ่นว่ากับประมาณสามสี่พันแต่ว่าถังใหญ่แต่มันก็ความหนามันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ มูนี่มันจะหนาดีค่ะนี่ ความหนาดีไม่ค่ายก็ว่ามันจะใส่ได้ทนทน อาจจะเล็กแต่มันก็ทนนะคะ ตรงนี้ติดไว้อีหลีค่ะพี่น้อง จะได้หูคุณค่าว่านี่แหละค่ะ ตอนตอนเพิ่นตั้งอยู่ซื่อๆกับบ่เป็นหยังว่าใครมีคุณค่า <laughs> บัดย่ำน้ำเมดนี่ตีนี่ ถ้าถังใหญ่ก็สิหลายพันอยู่ค่ะ อันนี้ประมาณสามพันกว่าสี่พันนี่บ่ซื้อก็ซื้อโดนละค่ะนี่ แต่รุ่นนี้จะหนานะคะ ยางหนา รุ่นนี้จะหนา ใช่ประมาณสี่พันนี่แหละค่ะ จำจำว่าได้แล้วซื้อโดนเติบละค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณถังค่ะ <laughs> มื้อนี้ทั้งวันต้องขอบคุณถังนะคะ <laughs> ถังน้ำเก็บไว้ให้น้อง <laughs> เมิดมือเลยค่ะมื้อนี้น้ำ บ่ไหล นี่สาวอุ้มบุญ ตาก็ดีขึ้นแน่ละค่ะ ตา นี่ข้างนี้ หนูจะหายเป็นปกติแล้ว นี่ ก็ยังมีไหลอยู่แต่ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ ถ้าคนใดเพิ่นบ่มีน้ำเพิ่นก็ ต้องไปหาทางอื่นล่ะค่ะให้กิน ถ้าเพิ่นบ่มีถังเก็บน้ำเพิ่นก็ไปหาทางอื่น ถ้าบางเทื่อก็เอาออกยากแน่เพิ่นก็ต้อง ไปหามาให้กิน ของอุ้มยังไม่ใหญ่พอ กับพ่อพ่อได้ทุเล่าค่ะได้ใส่ ก็ยังดีกว่าบ่มีค่ะ นี่ก็บ่ก็ถือว่า ดีอยู่ค่ะ ขอบคุณเจ้าของถังเด้อค่ะเด้อถ้าเพิ่นได้เบิ่งอยู่ <laughs> เป็นหยัง
ยังนี่ สร้างเงินเกาะ
ความผิดของผู้ใด
ของภาค
ความผิดของสร้าง เอาแม่นความผิดของเจ้าติ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่าน น้องอุ้มบุญ เป็นวงกลมเหมือนพี่ชื่นเลย <laughs> ยางยังสิละค่ะเขาสิยางยางยางเดียว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญแล้วก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่เขามาแล้วก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อคนใดเขามาใหม่ก็ได้ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ